อยอะไรเอ่ยแต่เตรียมติ่มซำตอนเช้านั้นถ้าถ้าทัวร์มาลงมันคือเขาให้คนคนนำนำมา
เขาทำดีเนาะ อืมอ๋อมิน่าล่ะ
ไกด์นั้นเขาให้ไกด์
อยากกินไม่เผ็ด
เขาจะให้
เผ็ดกว่าหนูอีก
ถ้าถ้าเกิดทัวร์มาเลลงนั้นเขาให้ไกด์ไป
ระวังไว้ข้าม
อืม
เลยที่ไกด์พามานั้น
ได้ค่ะ
เขาให้ เขาให้ค่าพา
วันนี้ป้าไม่ทำถั่วงอกใช่ไหมคะ
จะเขาสอนสิ
มันทำยากนะถั่วงอกนั้นเนาะ
ง่ายนิดเดียว
<laughs> ป้าบอกว่าง่ายนิดเดียว
หิ้วไปเลย เนี่ยเดี๋ยว
<laughs> คนที่ทำไม่เป็นก็จะยากอะนะคะ
เอาประชุมเลยเพราะไม่นั้นถ้าตั้งลืม
อืม
หนูเลยทำไม่เป็นหนูทำเน่าไปสองรอบแล้ว
อกนั้นจะทำไม่ได้
โอ้ได้เว้ย
พรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้มีมีเรื่องจริง
ใหญ่ของพี่ดาว ก็เจ๊
อ๋อ
นี่น้ำใบเตยอย่างเดียวไม่มีมะลิ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่า น้ำยาของคนสงขลาต้องใส่ส้มนะคะ ถ้าคนตรังจะไม่ใส่ส้ม
เดี๋ยวพอดี ได้เวลากลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
เนี่ยลอดช่องมันต้องเป็นอย่างนี้ ลูกเล็กๆ หัวเรียวท้ายเรียว บางคนเขาเรียกเตยดิบเนาะ